It's a revolution, and we make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีมีน ประจำเดือน มิถุนายน 2021 ค่ะ เรามา find out กันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนคนที่เป็นคนโสดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานแรกนะคะก็คือ The Fool Seven of Swords แล้วก็ Eight of Pentacles ค่ะ กำลังรอคนที่ใช่อยู่ใช่ไหม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ดูมีความสุขกับการเป็นโสดนะ แต่ไม่รู้อะไรมาสะกิดให้คุณต้องแบบ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ ฉันต้องสละโสด อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนของคุณแต่งงานไปแล้ว หรือเพื่อนของคุณมีคนคุย หรือเพื่อนของคุณ มีแฟน มันก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าฉันต้องสละโสด จากคนที่รักอิสระมากๆ อยู่ๆจะมาอยากสละโสดได้เนี่ย มันต้องมีจุดเปลี่ยนบางอย่าง แต่ชะลอยนะคะ ในจุดเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในเดือนนี้เว้ย คือเดือนนี้เธอควรจะเป็นโสดต่อไป ไม่ควรตั้งหน้าตั้งตาหาเรื่องของความรัก เพราะว่าคนที่ใช่มันยังมาไม่ถึง คือในเดือนนี้คนที่จะเข้ามามันจะเป็นแนวมาในแนวที่เหมือนไม่ได้จริงใจไม่ได้จริงจัง หรือว่าคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือหนักกว่าก็คือพวกสแกมเมอร์สำหรับคนที่ชอบสายฝอสายต่างชาติอะไรเงี้ยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าในเดือนนี้เหมาะกับการเป็นโสดดีกว่า เหมาะกับการอยู่สวยๆ แล้วก็ enjoy your life ไม่ต้องวิ่งหาความรัก ไม่ต้องเล่นแอปด้วยอยู่เฉยๆไปเถอะ เพราะว่า ถ้าลองหาทำอะแล้วมันอาจจะเจอคนที่ยังไม่จริงจังกับเรา คนที่ไม่จริงใจหรือคนมาหลอก นอกจากจะเสียเงินแล้วเนี่ยเสียความรู้สึกด้วยนะคะ เสียเงินเนี่ย ไม่ใช่แค่การเสียเงิน เวลาที่ถูกสแกมเมอร์หลอก แต่มันคือการเสียเงินมาดูดวงด้วยอะไรเงี้ยนะ คุณก็เลยรู้สึกว่า โอ้ย เธอพักก่อนเรื่องนี้อย่าเพิ่งหาทำไม่เป็นไรค่ะ ความรักเป็นของคุณเสมอ เพียงแต่ว่า ถ้าจะมีความรักทั้งทีขอความรักดีๆไปเลยดีกว่าไหม เอาความรักที่มันแบบ คนนี้แหละเป็นคนที่ใช่คนสุดท้ายในชีวิต อะไรประมาณเนี้ยพอมันเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะ ควีนว่ามันจะเป็นอะไรที่มันดีกว่า หรือเป็นอะไรที่มันคุ้มค่ากับการเสี่ยงความรู้สึกของเราไป มันคือการลงทุนอย่างหนึ่งนะเวลาคุยกับใครสักคนหนึ่งอะลงทุนค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำอาจจะไม่ต้องเสีย ลงทุนค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ลงทุนค่าแบตเตอรี่เนี่ยเพราะต้องชาร์จแบตเวลาคุยกันแบบโอ๊ยเดี๋ยวแบตหมดอะไรอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งลงทุนในเรื่องของความรู้สึก ลงทุนเรื่องของเวลานี้สำคัญที่สุดเลย ไปลงทุนแบบนี้ผิดคนอะเดี๋ยวมันขาดทุน เอาอะไรก็ตามที่มันมีกำไรดีกว่า และกำไรมันจะมาก็ต่อเมื่อมันถึงเวลาของมัน ซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะงั้นตอนนี้ค่ะ พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบคำทำนายนี้ อยากคุยก็คุยไปไม่มีปัญหาชีวิตเป็นของคุณค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะให้เส้นทางชีวิตของคุณไปทางไหน จะเลือกคุยกับคนที่ใช่จริง ๆ หรือเลือกคุยกับคนที่มันใช่แบบหลอกๆ ก็แล้วแต่นะคะไม่ได้การันตีว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณทุกคนจะเป็นคนที่มาหลอกคุณ แต่แค่ energy ในเดือนนี้เนี่ยมันเป็น energy ของการแบบ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกอะไรเงี้ยฉันก็เป็นห่วงอะนะเธอก็ ว่าบาปไปนะคะ ก่อนจากกันค่ะเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะก่อนจะไปดูกันนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะคือ free yourself it's time to take back control of your life นะคะ อุ้ย The Fool ก็ขึ้นมา Free Yourself ก็ขึ้นมาชัดเจนเลยว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของการสละโสดจริง ๆ แต่เป็นเดือนของการกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาทำกิจกรรมที่ชอบสิ่งที่เป็น passion แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้มีอิสระในการเลือกนะ ไม่ใช่แค่ว่าคนนี้มาฉันเหงาคุยเลยอะไรเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ใช่คนที่ดีคนที่ perfect และคู่ควรกับคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ เพราะงั้นการตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญ และจงเลือกคนที่มันใช่คนที่ คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึก toxic นะคะและก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีมีนควรทานและงดทานในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ ใครที่ชอบดื่มเบียร์เนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องงดทานก่อนนะคะ ต้องขอโทษด้วยมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นธัญพืชค่ะ จะทำให้ดวงของคุณเนี่ยเป๊ะปังดังเวอร์ปังปูริเย่มากๆเลยในมิถุนายนนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดูส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ และขอฝากนิยายของควีนนะคะ ยังคงขายของต่อไปค่ะ งานเขียนของควีนนะคะ ออกมาเป็นเล่มแรกในชีวิตนะคะ ฝากอุดหนุนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนค่ะมีน้องๆหลายคนก็สนับสนุนควีนควีนรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ รู้สึกได้รับความรักจากทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next video. Bye. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมีนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนก็คือ temperance ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความอดทนกับคนนี้มากๆเลยนะ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากับคนนี้ได้เก่งมากกล่าวคือคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วก็อยากที่จะไปต่อกับเขา แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อเขาตลอดค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตอบแชทช้า พอได้เจอกับเขาคุณก็พยายามตอบแชทให้เร็วขึ้น หรือคุณไม่ชอบฟังเพลงรัก ฮิปฮอปแต่พอเขาชอบฟังเพลงรักฮิปฮอปคุณก็ลองฟังบ้างอะไรเงี้ย คือมันเหมือนคุณ energy ของคุณคือการพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัว แล้วก็อยากที่จะ getting to know each other ให้มากกว่านี้ค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคุณสัมผัสได้ว่ามันโรแมนติกนะ มันเป็นความรู้สึกที่มัน fulfill มันใจฟูนุบนิบ มันอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือ energy ที่คุณมีต่อเขา และ บางคนในที่นี้ต้องบอกแบบนี้ว่ากำลังดีลอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็น twin flame relationship หรือ soulmate relationship หรือเป็นทั้ง twin flame และ soulmate ซึ่งอันหลังเนี่ยจะค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่มัน rare however อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่า คุณรู้สึกเลยว่าคุณได้เจอคนที่ใช่แล้ว และคุณก็จะอดทนและใจเย็นเพื่อคนนี้ค่ะ คุณไม่ใช่คนที่ใจเย็น แต่พอได้เจอกับคนคนนี้ แต่พอได้เจอกับคนคนนี้ คุณก็พร้อมที่จะใจเย็นแล้วก็ลองก้าวไปพร้อมๆกับเขาแม้ว่าเขาจะช้าบ้างก็ตามนะคะ เขาเป็นสล็อตหรือเปล่า ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ energy เดียวกับชาวราศีกุมเลยก็คือ ความรู้สึกผูกพัน รู้สึกชอบ รู้สึกอยากคุยตลอด อยากเข้าใกล้มากกว่านี้ อยากรู้จักกันมากกว่านี้ อยากแกล้งคุณ อยากทำให้คุณหลงรัก อยากทำให้คุณรู้สึกดี อยากทำให้มีความสุข อยากทำให้ คุณ happy อยากเติมเต็มคุณ แล้วก็อยากโดนคุณเติมเต็ม นั่นคือสิ่งที่เขาเป็นนะคะ บางคนในที่นี้อาจจะเริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นคู่กัดกันด้วยนะ คือมันจะมีแบบการกัดกันกรุบกริบแบบพระเอกนางเอกนิยายจำใส เริ่มต้นจากไม่ถูกกันสุดท้ายลงเอยที่ความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนในที่นี้มีนิสัยที่เอาแต่ใจกันทั้งคู่ คุณก็เอาแต่ใจเขาก็เอาแต่ใจ แต่ว่าสุดท้ายก็คือพยายามที่จะ ทำให้ อยู่ใน energy ที่เหมือนแบบยอมรับกันได้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือยอมปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คือรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนอกจาก การพยายามอยากเอาชนะ หรือว่าการ ที่เอาแต่ใจกันมากเกินไป ซึ่งส่วนน้อยที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยภาพรวมถ้าหากว่าคุณยังมีความอดทน แล้วก็ใจเย็นกับเขาต่อไปได้ คุณจะเห็นเขาอ่อนโยนกับคุณมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็จริงจังกับคุณมากขึ้นกว่านี้ เพราะอะไร เพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้มันคือ the world ค่ะ มันคือความยิ่งใหญ่ มันคือการเติมเต็ม อย่างที่ควีนบอกไป คุณอยากโดนเขาเติมเต็มจัง เขาอยากโดนคุณเติมเต็มจัง ในเดือนนี้คุณและเขาจะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งก็เป็น energy ที่มัน positive มากเลย ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในฐานะคนรัก หรือว่าเขาจะ express his love toward you more ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีถ้าหากว่าเขาทำเช่นนั้นจริง ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนไว้ก็คืออย่าไปคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าเขาต้องทำแบบนี้ เพราะความรักไม่ใช่เรื่องของการคาดหวังค่ะ ความคาดหวังเนี่ยมันคือความต้องการของคุณที่จะให้คนรักเป็นแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณอยากมีความสุขในความรักจริงๆ let it go let it flow เรียนรู้จากการมี unconditional love แล้วคุณจะมีความสุขและ peaceful ในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ลดความคาดหวังลงมา เพิ่มความเอาใจใส่ให้กันและกัน ให้แบบที่คุณควรจะให้ ให้โดยไม่คาดหวังผลตอบแทน และในที่สุดคุณจะค้นพบว่าความรักเนี่ยทรงพลัง และคุณเองก็คู่ควรกับความรักด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย nothing to worry ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยค่ะ ก็แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันระหว่างคุณและเขาไป แบ่งปันพลังงานดีๆให้แก่กัน แชร์สิ่งต่างๆที่ดีให้แก่กัน ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะ ก็คือ express your love go ahead and make the romantic gestures นะคะ นี่คือช่วงเวลาของการแบ่งปันความรักนะคะ การแสดงออกความรักให้กันและกัน การทำให้อีกฝ่ายรู้ว่า how much you love him โอ้ how much he love you นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ ในเดือนนี้จะสารภาพรัก จะทำก็ทำได้แต่เป็น general reading นะ จะทำก็ทำได้แต่ควีนไม่รับประกันนะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพราะมันเป็น general reading แต่ถ้าคุณมาถามควีนก่อนควีนจะรับประกันนะจ๊ะ นี่เพิ่งมีน้องมาดูดวงกับควีนเอง แล้วควีนก็ ทักไปว่าอย่าเพิ่งไปบอกนะ เพราะว่าถ้าบอกไปเนี่ยเขาอาจจะปฏิเสธหรือเอ๊ะคำทำนายมันเป็นแบบนี้คำตอบที่พี่ควีนตอบไปก็คือ เขาไม่ได้ปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบรับ เพราะเขายังไม่อยากมีแฟน แล้วน้องก็บอกพี่ครับแม่นมากเลย เพื่อนเขาเพิ่งบอกแบบนี้มาเอง เพื่อนเขาก็คือรู้ว่า ก็คือแบบยังไม่อยากมีแฟนแต่อยากให้เขาอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย เพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะ express your love หรือถ้าจะ confession love อ่ะ เออ ถ้าจะแบบสารภาพรักอะไรเงี้ย อันนี้เป็น general reading คือควีนแนะนำควีนไม่ได้แนะนำให้ทำแต่ควีนบอกว่าจะทำก็ทำได้แต่ควีนไม่รับประกันผลลัพธ์นะ ว่าเป็นยังไงมันอาจจะพังหรือมันอาจจะปังก็ได้ แต่ถ้าคุณมาดูส่วนตัวควีนรับประกันว่าโอเคมันเป็นแบบนั้นคุณควรหรือไม่ควรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราดูดวงด้วยกันอะไรเงี้ยควีนรู้ energy ของคุณแบบแท้จริงเลย เพราะงั้นก็ไปเช็คดีๆก่อนนะคะว่าเออถ้าสารภาพรักแล้วจะเป็นยังไงจะปังไหมอะไรเงี้ยนะคะ แต่ energy โดยภาพรวมถ้าดูจากตรงนี้ก็คือทำได้ ควีนว่าเขาคงรู้สึกดี รู้สึก appreciate ที่คุณเองก็รักเขาเหมือนที่เขาเป็นเหมือนกันค่ะ และควีนก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ชาวมีนในเดือนนี้จ้ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูอาหารที่เพื่อนๆ ชาวราศีมีนควรทานและงดทานในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ ใครที่ชอบดื่มเบียร์เนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องงดทานก่อนนะคะ ต้องขอโทษด้วยมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นธัญพืชค่ะ จะทำให้ดวงของคุณเนี่ยเป๊ะปังดังเวอร์ปังปูริเย่มากๆเลยในมิถุนายนนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดูส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ และขอฝากนิยายของควีนนะคะ ยังคงขายของต่อไปค่ะ งานเขียนของควีนนะคะ ออกมาเป็นเล่มแรกในชีวิตนะคะ ฝากอุดหนุนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนค่ะมีน้องๆหลายคนก็สนับสนุนควีนควีนรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ รู้สึกได้รับความรักจากทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you still watching this? So let's watch this.
She's a Mona Lisa.
I recommend you and don't forget to subscribe me.
Lining up to see
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.